สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะทุกท่าน รถสวยๆ ราคาหลักหมื่นนะคะ Honda City รถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะทุกท่าน แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเจ้าของจับจองกันได้เลยทีเดียวนะคะ คันนี้เชื้อเพลิงสองระบบเลยค่ะ ยุคประหยัดนะคะทุกท่าน ใช้ได้ทั้งเบนซินและ แอล พี จี หัวฉีดค่ะ เครื่องช่วงล่างดีนะคะ แอร์เย็นสีสวยเล่มพร้อมโอนค่ะทุกท่าน ทรงสวยนะคะ มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ นี่เป็นสภาพของภายในนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เป็นเบาะหนังสวยหรูกว้างขวางนะคะทุกท่าน ซื้อไปขับกันได้เลยนะคะ ในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ jk ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ